ส่งงาน สิบสอง นิ้ว Revo ตู้พิงหลังครับ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ ไฟสองสีนะครับ อันนี้น้ำเงินฮะ อันนี้ไอซ์บลูสิบสอง นิ้วกาเทียครับ ขับด้วย Power Amp หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง นะครับโมโนและสีดำฮะ ส่วนสองตัวนี้ทำอะไรครับ ขับลำโพงหน้ากระจังและขับลำโพงนี่ครับ แผงประตู แปด ดอกครับ แปดหกสี่สี่ วาย เอส เค ตัวท็อปหน้าซาลาเปา หน้าเฟดปลั๊กและนี่ฮะ สี่สองห้า Modify นะครับ หุ้มหนังสีดำล้วนครับ ทั้งตู้และแผงประตูซ้ายขวาครับ เดี๋ยวพาเดินวนรอบคันกันหน่อยนะฮะ มีอะไรกันบ้างครับ Revo คันนี้ฮะ นี่ครับ สวยๆ เป็นตู้พิงหลัง สิบสอง นิ้วนะฮะ นั่งได้นั่งได้จริงฮะ ขอบคุณน้องๆ มากๆครับ เอฟ ซี เขาค้อเรานี่เองครับ ลำโพงหน้ากระจัง แปด แปดสี่สี่ ฮะ นี่เลยนะครับ ยืนฟังด้านหน้านี่คมชัดเลยนะฮะ เสียงป้องป้องฮะ เครื่องเคาะหน้าสนุกจริงๆฮะ น้ำเงินนะฮะ ไอบูฮะ แตกต่างในเฉดเดียวกันครับ แถมอะไรบ้างครับ นี่ครับ กล่อง balance ไฟฮะ กาวายนะฮะ สายถัก นี่ครับ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม นะครับ บ่งบอกถึง power amp ในระบบมี สาม ตัวฮะ เก็บสายให้อย่างดีครับ นี่ครับ มาดูฝั่งซ้ายมือกันหน่อยนะครับ นี่ครับ แปด นิ้วนะครับ หก นิ้วเฟสปลั๊ก สี่สองห้า Modify พอร์ตอยู่นี่ฮะ สิบสอง นิ้วการเทียร้อยแปดสิบฮะ ตึงกันไปตึงกันไปเลยนะครับ สองพัน วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ฮะ วาย เอส เค ฮะ เครื่องเล่นเติม เพิ่มเติมบลูทูธหลังปีพร้อมปรับปรุงคุณภาพเสียงด้วย วาย เอส เค preamp เจ็ด band คุณภาพดีฮะ มาเครื่องเคาะนี่คมจริงๆเลยนะครับ ใครชอบแบบนี้ราคาเบาๆฮะ ทักน้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ สี่ ชั่วโมงครับ ส่งงานกันแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เขาค้อเพชรบูรณ์เราครับ ลาไปก่อนครับ อยากได้แบบนี้ทักน้ามาเลยครับ